สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยวเนื้อที่เยอะๆนะคะ แปลงนี้นะคะทุกท่านสามารถต่อยอดธุรกิจได้นะคะ เปิดกิจการต่างๆกันได้สบายเลยค่ะ บ้านหลังนี้ดูได้แต่ภายนอกนะคะ ด้านในสภาพตามรูปเลยค่ะทุกท่าน ถ้าเข้าไปชมพื้นที่นี่ดูได้ภายนอกอย่างเดียวนะคะ ไปดูทำเลได้ค่ะว่าทำเลสภาพแวดล้อมนะคะ อยู่บ้านเนินนามตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ บ้านเดี่ยวเนื้อที่เยอะ 203 ตารางวาค่ะ มาในราคาที่ต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ แปลงนี้ 2,900,000 บาท ออกภาษีค่าโอน ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้อง theater โฮมเธียเตอร์นะคะ 1 สระสตรีมมิ่ง 1 ห้อง ครัวบน 1 ห้อง ครัวไทย 1 นะคะ เรียกว่าซื้อไว้พักผ่อนก็ได้ ทำเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้นะคะ สวยครบจบค่ะทุกท่าน 2,900,000 บาท พื้นที่กว้างขวางนะคะ สนใจติดต่อสอบถามนัดหมายเข้าชมพื้นที่ หรือว่าต้องการขอรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถคุยกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปได้ค่ะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้านะคะ และควรเดินทางไปชมด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ เพื่อจะได้ชมบรรยากาศสภาพแวดล้อมและการเดินทางค่ะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อนนะคะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่ออยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สวัสดีค่ะ